สวัสดีครับ หัวเขียวเชียว หนวดเพิ่มด้วย
หนวดเพิร์ฟคืออะไร
หนวดเยอะแหละ Smirnoff เมลอนนะครับ กำลังคิดว่า จะกระดกทีเดียวหมดหรือเปล่า อยากลองทำดูแต่ กลัวอ้วก เปิดไม่ออก เปิดยากชิบหาย ผมจะกระดกทีเดียวหมดเลยนะ คอยดูว่ามันจะได้ปะ หมดแล้ว
ใส่ตังค์มาด้วย
รู้สึกเหมือน กินน้ำเปล่า <laughs> น่าไปแล้วเนี่ย ขออีกขวด
ไม่